โอเคเบตงพร้อมกันนะ เดี๋ยวฟังส่งสัญญาณก่อนพร้อมนะคะ3 2 1
ว้าวฝนมาถึงนี่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะยอมไม่ได้เลยค่ะ เราจะต้องมาสัมผัสให้ได้ค่ะ เปียกก็ยอม เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ ทะเลหมอกไอโยเวเบตงนะคะ บรรยากาศตอนนี้ฟ้าปิดค่ะฝนกำลังตกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคณะของเรานั้นจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สวยงาม อย่างที่เราวาดฝันไว้หรือไม่ แต่ตอนนี้เราคอยร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ กับบรรยากาศที่สวยงามบนทะเลหมอกแห่งนี้นะคะ คอยชมเลยนะคะ ว่าจะได้ชมหรือไม่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ปลอดภัยปลอดภัย ใช่ นี่เราได้แล้วนะคะ สายของเรา ใช่ สู้ฝน สู้สายฝน สู้สายฝนค่ะ ค่ะ สู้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  เข้าครั้งละกี่คนคะ100 คนนะคะ เพราะฉะนั้นคิวนี้เรามีหวังนะคะ100 คนสู้ค่ะ โอ้ฝนตกๆอย่างนี้เป็นไงคะ เราจะต้องลุยฝนกันใช่ไหมคะ
ลุยค่ะ
ลุยค่ะ ใครไม่ไปบ้างถอดตัวเลยนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ไม่ถอดนะคะ สวยมาก
ตอนนี้ฝนตกแรงมาก
ค่ะ แรงมากแต่เป็นไงไปไหม
ไปค่ะ
ไปแน่เลยนะ โอเคค่ะ สู้สู้
ไม่ถอย
ให้ฝนไป ลองดูก็แล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรโอ้สวยมากเนอะ นี่ ใช่รสชาติอะสิ ฟ้าปิดค่ะฝนกำลังตกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคณะของเรานั้นจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สวยงาม อย่างที่เราวาดฝันไว้หรือไม่ แต่ตอนนี้เราคอยบรรยากาศก่อนค่ะตอนนี้นะคะกำลังเป็นฟ้ากำลังปิดเลยนะคะ ฝนตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มารอถ่ายรูปกันก่อนนะคะกับฟ้าปิดวันนี้เราก็เลยไม่ได้สามารถได้เข้าไปตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอันตรายค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องสายฟ้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สัมผัสบรรยากาศเพียงค่ะ ตอนนี้ฝนหายแล้วนะคะ เราก็มาสัมผัสบรรยากาศบนสกายวอล์ก
เบตง
เบตงหรืออีกเรียกหนึ่งว่าอะไรสกายวอล์ก
อันเยเว
ครูจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะนี่รอบๆสวยงามมากเลยค่ะค่ะ นี่เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้คณะของเราได้เข้ามาแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้นี้ถูกกักอยู่นะคะ เขาไม่ให้เข้าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายค่ะ เดี๋ยวก็มายืนอยู่บน หนูไปเดินสิคะ บนพื้นกระจกนะคะ นี่ไปเลยค่ะ ย่องค่ะย่องย่องย่องค่ะย่องย่องค่ะนี่ย่องค่ะย่อง นี่ทุกคนเป็นไงคะยังไม่มีใครกล้า ค่ะ ไปห้ามปีนระเบียงนะคะ เขาบอกว่าห้ามปีนระเบียงนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ โลกนี้เป็นของเราโอเคสวยมากเลยพี่แดงมาเร็วเสียวค่ะ ถ่ายพื้นเลยค่ะถ่ายพื้นเลยค่ะนี่นี่
ถ้าใจไม่นั่นจริง
ว้าว เลิกกระโปรงหน่อยเลิกกระโปรงหน่อยค่ะนี่เราก็มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆบนสกายวอล์กที่เบตงค่ะตอนนี้อยู่กับ กระจกนะคะนี่ค่ะพี่แดงสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยบรรยากาศพี่นายสวยค่ะเดี๋ยวให้เห็นตรงโน้นก่อนนะคะโน่นค่ะด้านหลังของเรานะคะ
แทนให้คนนึง
ด้านเราเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่
เก่าเล่าใหม่
ครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ ครูเก่าเล่าใหม่นะคะครูเก่าเล่าใหม่เรามาเจอโดยบังเอิญค่ะเพื่อนรักเพื่อน love เพื่อน love ค่ะอันนี้เขาหนีขึ้นเครื่องมา แต่เราก็มาทันเนอะมาช้าก็ดีฝ่าไม่มา
ท่ามกลางสายฝนอันชุ่มฉ่ำเราก็ลุยมาจนถึงทะเลหมอกแห่งเบตงอัยเยอร์เวงแล้วค่ะ
ว้าวดีใจมากเลยนะคะได้มาสัมผัสกันวันนี้ฟ้าปิดแต่เราก็มาเปิดค่ะ
ได้แล้ว
ใช่กล้องเรานี่ของเรามีชีวิต นี่ ว้าว
พร้อมเตรียมตัวเดี๋ยวผมออกจากกล้องก่อนเตรียมตัวนะคะเอามือไว้อย่างนี้ก่อน นะคะเสร็จปั๊บโอเคเบตงพร้อมกันนะ เดี๋ยวฟังส่งสัญญาณก่อนพร้อมนะคะ3 2 1
ว้าว
ไอเนี่ยอะไรวะไอตัวนี้ดีไอรอนลง
เมื่อเราสัมผัสบรรยากาศบนสกายวอล์กเรียบร้อยเราก็จะลงมาชั้นนี้นะคะค่ะนี่ สวยงามมากเลยนะคะยิ่งใหญ่อลังการค่ะแล้วเราก็สามารถมองบรรยากาศด้านข้างได้นะคะนี่ งามมากเลยค่ะกลับนะคะคุณครูขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ กับบรรยากาศอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นล่าง ตรงนี้นะคะ ก็ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ความสวยงามก็คืนกลับมาแล้วนะคะ บรรยากาศที่สกายวอล์กเบตงค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะเจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ